เรากำลังแย่
กูรู้แล้ว
เฮ้ยดีใจที่นายมานะ ฉันหา location ของไอสไตรเดอร์เจอแล้วล่ะ เรดาร์น่าจะบอกว่า โกดังร้างอย่างนั้นเหรอ <laughs> ฉันหมายถึงอ๋อ
มันเหมือนปราสาทเลย
ใช่ โทษที ฉันลืมไปเลยว่านายไม่ค่อยฉลาดเรื่องเทคโนโลยี เดี๋ยวฉันจะ นี่ไง มันคือโกดังสินค้าระ
เออไม่ต้องบอกกูก็ได้กูไม่ได้โง่ เรามีกันจะยัง
ไม่ใช่ตอนนี้
จะไปที่ไหนก็จะเจอแต่ไฟฮะ
รีบไปเถอะไอ้สัตว์
<laughs> แมรี่ เฟรน ระวังตัวด้วย
นางต้องการเอากูโคตรบ้าเลย
ไม่ นางอยากเอากูต้องหากเรา
ไม่นะอย่าเอากูเว้ยนางอย่าเอากู
นางอยากเอากู
นางอย่าเอากู เสียงคุยเลยวะ
เออ เออเฮ้ย เอาสิ <laughs> อุปจา
ทีนี้โนเกวิมาจ่า
วาย อะไรวะ มันโคตรจะน่าสนใจเลย
ชาโลชาโลชาโล
ง่ายเหลือเกิน หน้าที่ของแกหมดลงแล้วตอนนี้แต่ตอนนี้มันเป็นของ พวกนั้น เอาละทีนี้ตามมา เราต้องคุยเกี่ยวกับแกสักหน่อย ความผิดพลาด
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มึงจะทิ้งกูไว้ตรงนี้จริงๆอ่ะบ้าหรือเปล่า มองแบบนี้อยากกินหมี่เหลืองเหรอเฮ้ย ได้ตัวละ
เอ้ยไอ้นั่นมันอย่างนั้น
ไหนกูไม่เห็น
ตรงนั้นน่ะ
ฮะ
ตรงนั้นไอ้เหี้ย
ไม่ต้องตะโกนใส่กูได้ควาย
Cause even after all is said and done, I only wanna say.
ฉันเลยอยากรู้จริงๆ ความล้มเหลวของแกมันยังติดอยู่กับแกตลอดเลยหรือไงวะ แต่แกต้องเข้าใจมันก่อน แก
ความผิดพลาดมัน
ควรตามกูมาจริงๆแล้วก็งั้นมึงบอกกูมาสิ ถ้ากูต้องการแพร่เชื้อใส่โลกบ้านี่ภายในไม่กี่เดือน มึงไม่ใช่คนทำมัน และมึงก็ไม่ได้สร้างมัน กูคือคนทำมัน กูนี่แหละคือคนทำ ไม่ใช่มึง
รู้สึกแย่เหรอ
กูปกติดีนะ
จะร้องเพลงได้ใช่ไหม
ไม่ มึงอย่าไม่ได้คิด
Swing low Sweet Chariot
ไอ้พวกคนติดเชื้อ พวกมันดูแย่กว่าที่คิดไว้เยอะเลย ปกติพวกมันจะดูแบบ ทึ่มๆโง่ๆ พวกมันเหมือนปีศาจ โอ้ <laughs> ถึงแม้โลกใกล้จะตายแล้วก็ตามแต่ ฉันก็ขอบคุณนะ ที่มีพวกนาย
ฉันต้องการให้แกเข้าร่วมกับฉัน เพื่อฆ่าไอ้พวกฮีโร่
แล้วกูจะได้อะไร
แกสามารถครอบครองดวงวิญญาณเด็กเท่าไหร่ก็ได้ที่แกต้องการเลยล่ะ
นี่มึงกำลังคิดว่ากูเป็นเปรตเหรอ
ฮะ อะไรนะ ไม่ มึงโง่ <coughs> มึงว่าไงล่ะ
เรามาคุยเรื่องภารกิจของมึงเลยดีกว่า